สวัสดีค่ะ วันนี้นุชอยากกินขนมเนาะ แต่นุชหาวัตถุดิบได้เพียงแค่นี้ เพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้วนะคะ ช่วยนุชตั้งชื่อขนมด้วยนะคะ นุชใช้งาขาว แป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำ น้ำตาลและก็เกลือนะคะ ในการปรุงขนมวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะ นุชเอางาขาวอะไปล้าง ไปล้างเอาฝุ่นออก แล้วก็มาคั่ว คั่วแล้วนุชก็เอามา เอ่อ ตำนะ นุชก็ไม่เชิงตำหรอก เอา เอาสากวนๆๆๆให้เม็ดเขาแตกอะค่ะ จากนั้นนุชมาผสมแป้งนะ นุชใช้แป้งข้าวเหนียวขาวนะ ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่ง นุชก็นวดแป้งให้เข้ากัน นวดประมาณ เอ่อ ถั่วแปบกับขนมต้มเนี่ยแหละค่ะ นวดจนแป้งไม่ติดมือนะ นุชก็ค่อยๆผสมน้ำลงไป อันนี้นุชทานคนเดียวนะ นุชก็จะทำแค่นี้แหละ นุชก็ค่อยๆเติมน้ำนะ ถ้าเติมน้ำมากไปให้ใส่แป้งเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าเหลวไปยังติดมืออยู่ให้ใส่แป้งเพิ่ม นุชจะเติมแป้งข้าวเหนียวขาวนะ ทีนี้ตอนที่เราระหว่างที่เรานวดแป้งอะ เราตั้ง เราตั้งหม้อน้ำร้อนได้เลยนะคะ นุชจะใช้กระทะนะ ให้ตูดเขาแบหน่อย เพราะว่าเวลาที่เราใส่ไปอะ แป้งเขาจะได้ไม่ติดกัน นุชปั้นแป้งเป็นแผ่นแบนๆเหมือนตอนที่เราทำถั่วแปบเลยเนาะ แต่ว่าถั่วแปบอะจะใช้ ถั่วเขียวซีกเอาไปนึ่ง เมื่อเราต้มแป้งสุกอะ เราก็เอาไปคลุกกับถั่วเขียวซีกที่เรานึ่งไว้ แต่วันนี้นุชไม่มีถั่วเขียวซีกเนาะ นุชก็จะใช้ งาขาวนี่แหละแทนนะคะ ทีนี้นุชก็เลยไม่รู้ว่านุชจะเรียกเขาว่าอะไรดี เพราะมันไม่ใช่ถั่วมันเป็นงา เมื่อแป้งลอยกลับด้านของแป้งอีกด้านหนึ่งลงนะคะ เพื่อให้แป้งสุกเสมอกันเนาะ พอแป้งสุกแล้วตักขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วนุชก็เอาไปคลุกกับงาที่เราเตรียมไว้ อ่ะ คลุกไปจนเสร็จเนาะ ทีนี้นุชก็มาผสมงาขาวที่เราตำกับน้ำตาลทรายนะคะ กับเกลือนิดหน่อย ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับขนมของนุชวันนี้ เพื่อนๆท่านไหนอยากทานขนมเราก็มาดัดแปลงเอานะคะ สิ่งไหนค่ะ สิ่งไหนทดแทนกันได้ เราก็จะได้ขนมที่อร่อยทานได้เหมือนกัน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะ สวัสดีค่ะ